สวัสดียามค่ำคืนนะครับ เวลาตอนนี้จวนจะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ผมอยู่กับภารกิจ นี่เลย <laughs> เสกน้ำนะครับ เข้ามาสู่คลองที่ ผม ขุดนะครับ ไม่ได้ใช้จอบขุดอย่างเดียวนะครับ คือใช้รถไถนั่นแหละ ปรับนะครับ หมดชั่วโมงรถไถไปสองชั่วโมงนะครับ ก็คุ้มค่าสองชั่วโมงก็พันสองนะครับ ให้เพื่อนกันนะครับ มาทำให้ แล้วก็ตัวเองก็เอาจอบมาแต่งรายละเอียดนะครับ ตามตามคลิปก่อนที่ลงไปนะครับ ก็ แต่งรายละเอียดอยู่ เจ็ดแปด วันเลยทีเดียว กว่าจะเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อนแล้วก็จะได้ วัดระดับเขานะครับ ว่าจะได้ปรับได้แก้ตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ มาดูว่าน้ำจะเต็มบ่อไหม เมื่อคืนนะครับ ผมสูบน้ำใส่ <coughs> คลองตรงนี้นะครับ ก็ เครื่องสูบน้ำดับไปประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆนะครับ ได้น้ำนิดเดียวนะครับ คือ เอ่อพื้นดินเขายังไม่อิ่มน้ำนะครับ ก็หมดน้ำมันไปห้าสิบบาท อ่า ก็ลิตรหน่อยๆนึงนะครับ ก็หยอดน้ำมันมาห้าสิบบาท ลิตรกว่าๆ แล้วก็ เมื่อเช้าตั้งแต่เช้าตรู่เลยก็ประมาณสัก เอ่อ ก่อนหกโมงเช้านะครับ ผมก็เติมน้ำมันเครื่องสูบน้ำเข้าไปอีกห้าสิบบาทนะครับ ก็ได้เกือบเต็ม แต่ยังไม่เต็มนะครับ ยังไม่ได้ระดับน้ำ ก็ไปเอามาเพิ่มอีกห้าสิบบาท เติมน้ำมัน ก็น่าจะหมดสักหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ น่าจะเต็มคลองตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ระดับที่ หวังไว้นะครับ ก็น่าจะได้น้ำขึ้นอีกสัก น่าจะคืบมือได้นะ กว่าจะถึง เอ่อ ล้นออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูระดับน้ำก่อนแล้วกัน เนี่ยถ้าต่อไปนะครับ ก็ใช้โซลาร์เซลล์สักตัวเนาะ เอาท่อไปวางไว้ต้นน้ำ นะครับ มันเป็นคลองน้ำไหลมาอย่างนี้นะครับ น้ำไหลมาจากทางนู้น ถ้าน้ำไหลมาตลอดเนี่ย เวลากลางวันที่แดดออกเนาะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ ตรงนี้มัน มันเป็นโซนที่ค่อนข้างร่มรื่นมากนะครับ ที่สวนผม พื้นที่ค่อนข้างจะ เอ่อ พื้นที่ลุ่มน้ำนั่นแหละ พื้นที่ลุ่มนะครับ ถ้าเป็นฤดูฝน น้ำตรงนี้นะครับ ไหล ตลอดฤดูฝนนะครับ ไหลเอื่อยๆมาตลอดนะครับ ก็จนถึงฤดูหนาวนั่นแหละ เพิ่งมันเพิ่งจะมาแห้งช่วง เอ่อ กุมภานะครับ ช่วงกุมภามีนาเนี่ย เริ่มแห้งนะครับ ก็หลังจากที่สูบน้ำใส่มานะครับ เมื่อวานนี้ทั้งวันนะครับ ก็ โอเค ได้ระดับน้ำที่ รู้แล้วว่าจะให้เขาถึงระดับไหนนะครับ คือตอนเย็นเมื่อวานนี้ผมก็มาดูและระดับน้ำ อ่ามันขึ้นมาถึง ไหล่ตรงนี้เลยนะ ขอบขอบตรงนี้เลย อ่าตอนนี้ตื่นเช้ามาคือน้ำมันแห้งลงนะครับ ก็เรียกว่าความความว่าน้ำมันก็คงซึมลงดินแหละ ดินยังไม่ได้อยู่น้ำนะครับ ดินไม่ได้อิ่มน้ำนะครับ แต่รู้แล้วว่าระดับที่ผมจะต้องปรับคันตรงนี้เนี่ย <coughs> อ่าแล้วก็เสริมตลิ่งหน่อยอ่าตรงนี้เป็น ตลิ่งที่ต่ำหน่อยเนาะผมก็จะขุดเอาดินโซนนู้นนะครับ มาใส่ตลิ่งตรงนี้ แล้วก็มันท่วมต้นไม้ต้นหนึ่งที่ผมปลูกไปนะครับ ต้น ลำดวนขุดย้ายออกเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงนี้เอาดาหลามาใส่ พอน้ำเขาขึ้นมาถึงตลิ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเสริมคันตลิ่งอีกนิดหน่อยเอาดินมา พูนพูนดินขึ้น <coughs> โอ้เนี้ยรอยคราบน้ำนะครับ น้ำขึ้นมาถึงนี่นะ ช่วงหัวค่ำนะครับ เมื่อวานนี้ รู้แล้วว่า น้ำจะอยู่ระดับไหนนะครับ ผมต้องปรับคันตรงนี้เนี่ยลงอีกสัก คืบมือหนึ่งอ่ามันจะพอดีเลยนะครับ มันจะไม่เอ่อล้นตลิ่งฝั่งนี้ คือน้ำมาปุ๊บ จะได้ระดับที่สูงกว่านี้อีกสักหน่อยอ่า จากระดับที่เห็นอยู่นี้นะครับ สูงขึ้นอีกสักหน่อยแล้วก็ล้นลงตรงนี้เลย ล้นลงมานี่ก็จะข้ามมา ข้ามมาบ่อที่สองเลย ระดับน้ำบ่อที่สองก็จะต่ำกว่า ต่ำกว่าระดับตรงนี้นะครับ เพราะน้ำจะไหลลงบ่อที่สองตลอด แล้วน้ำจากบ่อที่สองก็จะไหลเอ่อลงสู่ทุ่งนาอีกทีหนึ่งนะครับ น้ำจากระดับในนาก็จะล้น ไหลไปลงสู่บ่อบ่อใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยจะถ่ายถ่ายทำให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าไล่ระดับน้ำแบบอย่างไรนะครับ น้ำจะไม่เอ่อล้น จากพื้นที่ตรงนี้นะครับ ปลูกต้นไม้ชนิดอื่นแทบไม่ได้เลยได้แต่ต้นมะเดื่อเนี่ยเพราะว่าเป็นพื้นที่น้ำท่วมขังชื้นแฉะต่อไปก็จะไม่ชื้นแฉะแล้วนะครับ เพราะว่าคุมระดับน้ำได้ น้ำจากนาจะไม่เอ่อล้นขึ้นมานะครับ เพราะว่า น้ำพอเต็มบ่อตรงนี้ก็ไหลลงนา จากระดับน้ำในนาได้ระดับหนึ่งก็จะไหลลงลงบ่อน้ำบ่อใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> อ่ะเช้านี้ผมคง คงขุดดินตรงนี้นี่แหละ เวลาตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้าหน่อยๆแล้วนะครับ ขุดดินเคลียร์ดินตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเช้านี้ โอ้ภารกิจหลายหน้ามากนะครับ ตอนนี้สามสี่หน้าเลย <laughs> ทำนี่เสร็จก็ต้องไปทำอย่างอื่นต่ออีกโอ้โห อ่ะเวลากระชั้นชิด เข้ามาตลอดนะครับ ถ้าทำตรงนี้ไม่เสร็จเดี๋ยวฝนมาก็จะยุ่งนะครับ ต้องรีบทำตรงนี้แหละ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ก็โผล่มาตอนเย็นนะครับกำลังนี่แหละทำงานนะครับ ขุดระดับคันดินตรงนี้นะครับ เพื่อระบายน้ำนะครับ ก็น่าจะได้ระยะที่โอเคแล้วนะครับ ขุดลงอีกนิดนึง ไม่ถึงคืบมือนะครับ ประมาณครึ่งครึ่งคืบมือ เหลือตรงนี้แหละ ก็จะเสร็จนะครับ ระดับน้ำก็ลดลงเยอะนะครับ จากเอ่อ เอ่อเมื่อเช้านี้ที่สูบน้ำใส่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ พอเช้ามามันก็แห้งลงประมาณคืบมือหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ลงอีกประมาณคืบมือหนึ่งแล้วนะครับ ระดับน้ำนี่ลดลงเป็นศอกนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าดินข้างๆมันไม่มีความ ความชื้นเลยนะครับ น้ำในดินมันไม่มี ดินยังไม่อิ่มน้ำนะครับ ก็น้ำแห้งลงไปไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราปรับคันดินก่อน แล้วก็ ฝนทำท่าว่าจะมานะครับ โอ้โห ลมมาก่อน มันตกห่างจากจุดที่ผมอยู่เนี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ อ่า เฉียดๆยี่สิบ ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด กิโล นะครับ ดูในดาวเทียมนะครับ เมื่อกี้แอปพยากรณ์ ไอ้ แอปดูว่าฝนมันตกที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็กระแสลมพัดมาทางที่ผมอยู่เลย มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะตกนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะแรงจน พวกอึ่งอ่างออกหรือเปล่า พวกพวกอึ่งเผาอึ่งปากขวดออกหรือเปล่าเนาะ แต่ว่า ถ้าถ้าฝนตกเนี่ย เดี๋ยวเย็นนี้ผมมีมีลำโพงใหญ่ๆอยู่ เดี๋ยวมาลองเปิดเสียงอึ่งดู เพราะว่ามันมีแหล่งน้ำแบบนี้ <laughs> มันอาจจะได้จับจับอึ่งก็ได้เนาะ แต่ว่าฝนตกหน่อยดินชุ่มๆ พวกเขียดนะครับ เขียดบักแอะเนี่ยออกเยอะเลยแหละ เขียดต่างๆนะครับออก อ่ะ เดี๋ยวผมปรับ คันดินอีกนิดนึงนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวปรับคันดินเสร็จ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบนึงนะครับ เวลาตอนนี้สี่โมงเย็นกว่าๆแล้วนะครับ เหลือนิดเดียวจะเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าคงไม่เสร็จหรอกวันนี้ คง เสร็จพรุ่งนี้เช้านะครับสำหรับ ปรับระดับคลองตรงนี้ที่จะเสร็จจริงๆนะครับ ก็ดินมันแฉะเกินไปนะครับ เพราะว่าผม เติมน้ำมาเนาะ สูบน้ำใส่น้ำมันก็ เออขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ทำให้ดินดินนิ่มขุดง่ายเลยแหละ ขุดแบบง่ายเลย แต่ว่าตรงนี้ดินมันแฉะเกินไปนะครับ ก็ รอให้สักพรุ่งนี้ตอนเย็นแล้วกันให้ดินมันแห้งนิดนึงนะครับ จะได้ขุดออกง่ายเนาะ ก็ผมก็เอาดินไปใส่ตรงนู้นนะครับ เสริมๆคันตรงนั้นที่มันต่ำนะครับ เสริมตลิ่งตรงนั้น ตรงนี้เสร็จก็คง วางมือกับภารกิจตรงนี้นะครับ ได้ระดับน้ำแล้วว่า โอเค น้ำเอ่อมานะครับ ไหลลงมาจากภูเขานะครับ มันก็จะล้นออกตรงนี้อ่าล้นออกตรงนี้ น้ำมาแรงหน่อยก็จะล้นไปด้านข้างๆนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ระดับน้ำก็ มันมาแรงแค่อย่างมากก็ไม่ถึงครึ่งวันมันก็ยุบลงนะครับ น้ำไหลลงมาจากภูเขานะครับ ก็ไม่เป็นไรก็จะได้ระดับน้ำที่ ประมาณนี้ ขอบตลิ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ไหลลงมุมนี้อ่าไหลลงบ่อที่สองของตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไหลลงทุ่งนา เมื่อปรับตรงนี้เสร็จภารกิจสุดท้ายของผมที่จะทำเกี่ยวกับคลองตรงนี้จริงๆก็ถ้าปีนี้เวลาผมทันนะครับถ้างานอย่างอื่นผมไม่ไม่ไม่ยุ่งเกินไปเนาะก็จะเอาก้อนหินนะครับมาเรียงตรงนี้ให้เป็นสะพานข้ามไปได้นะครับวางก้อนหินข้ามไปตรงโคนต้นมะเดื่อตรงนี้นะครับให้เราเดินข้ามไปฝั่งนู้นได้เวลาหน้าน้ำหลากนะครับน้ำมันก็จะปิ่มๆตรงนี้นะครับปิ่มตลิ่งถ้าเดินลุยไปก็เท้าเปียกรองเท้าเปียกเลยนะครับก็เอาก้อนหินมาวางแล้วกันก้อนใหญ่ๆวางต่อกันเป็นแถวนะครับก็จะได้สะพานข้ามไปอ่ะเดี๋ยวค่อยจะมาอัปเดตอีกสักรอบหนึ่งนะครับขอตัวไปทำภารกิจอย่างอื่นก่อนนะครับมีภารกิจอีกหลายอย่างเลย